สวัสดีค่ะ นี่วันนี้เราจะพามาดู นี่ให้แม่ตัดกล้วย กล้วยหอมนะคะอ่ะ
ตัดหมดเลยฮะ
บังกล้อง เพราะว่าอันนี้มันล้มมาก็เป็นหอมเขียวนะ หอมเขียว สุกแล้ว สุกมาก รู้ตั้งแต่วันล้มแล้วแต่ว่า ลูกมันเล็กไงอ่ะ ก็เลยไว้สุกให้สุกคาต้นนี่แหละ เดี๋ยวให้แม่เอาไปฝากเพื่อนบ้างนะ เดี๋ยวเอาหวี อุ้ย เอาหวีสวยมาใส่หิ้งพระหน่อย อันนั้นช้ำแม่
เดี๋ยวต้องไปเฉือนโน่นวะ
มาโอเค เอาออกมาข้างนอกก่อนนะ เมื่อกี้หิ้วมาแล้วก็แค่จะจับหัวมันนะมันร่วงไงร่วงแล้วเนี่ยมันกรอบมากขนาดนี้เลยเนาะ มันก็ช้ำมาแต่อันหวีล่าง งั้นก็ต้องเอาหวีบนให้เขา จะเอาหวีสุกให้เขาซะหน่อย <laughs> ช้ำ ร่วง อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะ มันร่วง แบ่งกันกินไม่ได้เอาไปขายก็เอาให้เขาเนี่ย ลูกมันไม่ค่อยเต็มเพราะว่าต้นมันหักก่อนเนาะ ลูกไม่ค่อยเต็มหมายความว่าไอ้ยังเป็นเหลี่ยมอยู่อะเนาะ เหลี่ยมชัด อ่ะ ไหนๆมีกล้วยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาถวายหิ้งพระ
อีนี่ไม่สวย
สักหน่อย โอเค ความจริงมันต้องโตเต็มที่กว่านี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่กว่านี้
มันกรอบนะต้นกรอบอีนั่นนะยังค้ำไม่ได้ที่ เอาวางไว้แถวนี้ก่อนเพราะยางมันมี
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แม่บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย แม่ไปบ้านเพื่อนนะ โอเค